เล่าเรื่องผ่านตำนาน
อาถรรพ์ด้านการทำสเน่ห์ของมนต์ดำสายล่าง ในบรรดาอาถรรพ์ด้านการทำสเน่ห์ด้วยไสยศาสตร์ น้ำมันพรายถือว่าเป็นสุดยอดของมนต์ดำสายล่างที่เข้มขลังและน่ากลัวที่สุด วันนี้เล่าเรื่องผ่านตำนานจะพาท่านผู้ฟังมารู้จักกับน้ำมันพราย วิธีทำ จุดประสงค์ ความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับน้ำมันพรายค่ะ น้ำมันพรายคือน้ำมันที่ได้มาด้วยการรนเทียนจากศพของหญิงตายทั้งกลม คือหญิงตั้งครรภ์แล้วเสียชีวิต ขณะที่ลูกยังอยู่ในท้อง ผู้ที่สามารถรนน้ำมันพรายมาได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์แก่กล้า มีกำลังใจเข้มแข็งสูงมาก เพราะจะต้องเผชิญกับความน่าเกลียดน่ากลัว และน่าสยดสยองอย่างถึงที่สุด หรืออาจเผชิญกับอิทธิฤทธิ์ของผีตายทั้งกลมได้ทุกเมื่อ ไม่มีวิชาอาคมเข้มขลัง และมีจิตใจที่มั่นคงอย่างแท้จริง มีสิทธิ์ที่จะเสียสติ เพราะความตื่นตระหนกสุดขีด กลายเป็นคนวิกลจริต ฟั่นเฟือง หรืออาจถึงกับตายได้ง่ายๆ น้ำมันพรายมีฤทธิ์ในทางชั่วร้าย และมีอาถรรพ์อันเข้มขลังอย่างยิ่ง หากเอาน้ำมันพรายไปแตะต้องสัมผัสถูกเนื้อตัวของหญิงใด จะทำให้หญิงนั้นเกิดความปฏิพัทธ์ลุ่มหลงรักใคร่ในชายผู้เป็นเจ้าของน้ำมันพรายอย่างไร้สติ มีอาการเพ้อคลั่งประหนึ่งคนบ้า ต้องสมสารไปหาเจ้าของน้ำมันพราย เพื่อให้เขาเชยชมไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน และเป็นที่น่าเศร้าเสียยิ่งนัก หญิงเคราะห์ร้ายคนนั้นจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟืองปั้มปั้มเป๋อเป๋อคุ้มดีคุ้มร้ายไปชั่วชีวิต และการถอนฤทธิ์น้ำมันพรายให้ออกไปจากตัวนั้น กระทำได้ยากยิ่ง หรือไม่อาจทำได้เลย หากผู้ถอนไม่มีจิตตานุภาพแก่กล้าจริงๆ จุดประสงค์ในการใช้น้ำมันพรายมักเกิดจากชายที่หมายปองหญิง ซึ่งเขาไม่มีน้ำใจไมตรีตอบสนอง หรือตัวเองเป็นชายต่ำต้อยด้อยคุณสมบัติและทรัพย์สมบัติ แต่หวังอยากจะได้ร่วมภิรมย์สมสู่กับหญิงสูงศักดิ์เข้าทำนองดอกฟ้ากับหมาวัด ซึ่งไม่มีทางบรรจบพบกันได้ เพราะชาติตระกูลแตกต่างกันดุจฟ้ากับดิน ชายผู้มีใจโฉดชั่ว จึงได้หาทางใช้น้ำมันพรายกับหญิงนั้นให้สมประสงค์ของตัวเอง โดยไม่คำนึงว่าจะส่งผลร้ายแก่ผู้หญิงคนนั้นอย่างไรบ้าง การลนน้ำมันพรายขั้นแรก จะต้องคอยสดับตรับฟังข่าวคราวว่ามีผู้หญิงตายทั้งกลมอยู่ที่ใดก่อน สำหรับหญิงตายทั้งกลม ที่หมอผีผู้เรืองวิชาต้องการรนเอาน้ำมันพราย หากถึงแก่ความตายด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ถือว่ายังไม่เฮี้ยน ไม่ขลัง แต่ถ้าตายด้วยการฆ่าตัวตาย ถูกฆ่าตาย อุบัติเหตุตาย ว่าง่ายๆ คือตายโหง ถือว่าน้ำมันพรายจะเข้มขลังยิ่งนัก เพราะวิญญาณผู้ตายทั้งกลมจะมีฤทธิ์แรงกล้าเป็นพิเศษ แต่ศพที่ตายจากการฆ่าตัวตายนั้นถือว่าแรงมาก ทำให้หญิงที่ตั้งครรภ์ตายด้วยการฆ่าตัวตายนั้น เป็นที่ต้องการของหมอผี เนื่องจากเป็นวิญญาณที่ดุร้าย เต็มไปด้วยอำนาจของโทสะ น้ำมันพรายที่ได้จากศพนี้ จะมีพลังขลังสูงมากเป็นพิเศษ เตรียมสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบพิธี ไปเอาน้ำมันพรายครบครัน รอจนถึงคืนที่ 3หลังฝังศพ ก็เดินทางไปยังป่าช้านั้นอย่างเงียบๆ ในตอนที่ดึกสงัด เมื่อเข้าเขตป่าช้า สิ่งแรกที่ต้องทำ ขออนุญาตนายป่าช้าเสียก่อน นายป่าช้านี้เรียกว่า ยายกะลาตากะลี การขออนุญาตนายป่าช้าจะมีเครื่องเซ่นใส่กระทงสามเหลี่ยมทำด้วยกาบกล้วย เครื่องเซ่นมีดังนี้ 1. ข้าวสวย 3 ปั้น 2. ไข่ต้ม 3 ลูก 3. ปลา 3 หัว 4. หางปลา 3 หาง 5. บุหรี่ 3 มวน 6. เหล้าขาว 1 ขวด จากนั้นก็จุดธูป 1 ดอก บริกรรมเรียกวิญญาณนายป่าช้ามารับเครื่องเซ่นสังเวย แล้วขออนุญาตนายป่าช้าว่าจะมารนเอาน้ำมันพรายจากศพหญิงตายทั้งกลม ชื่อนั้นชื่อนี้ระบุให้ชัดเจน หากนายป่าช้าอนุญาตก็ขอให้ดับธูปทันที ถ้าไม่อนุญาตก็ขอให้ธูปลามต่อไปจนหมดดอก หลังจากอธิษฐานบอกกล่าวแล้ว หมอผีก็จะสังเกตดูว่าธูปที่จุดไว้เป็นอย่างไร หากธูปที่ส่องแสงเรืองๆนั้นได้ดับสนิทลง ในเวลาไม่ถึงอึดใจ แสดงว่านายป่าช้าไม่ขัดข้อง เมื่อเป็นเช่นนั้น การรนน้ำมันพราย ก็ถือว่าด่านแรกผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้านายป่าช้าไม่อนุญาต หมอผีจำเป็นจะต้องล้มเลิกการรนน้ำมันพรายแต่เพียงเท่านี้ ขืนยังดื้อดึงที่จะรนเอาน้ำมันพรายให้ได้ นายป่าช้าจะคุมผีทั้งป่าช้ามาทำร้ายจนถึงขั้นตาย ถึงแม้จะมีวิชาอาคมขลังแค่ไหน ก็ยากที่จะต้านทานวิญญาณอันแก่กล้าจำนวนมากมายเป็นกองทัพได้ เมื่อผ่านขั้นแรกแล้ว คณะหมอผีก็พากันไปที่หลุมศพหญิงตายทั้งกลมคนนั้น ซึ่งจะสังเกตได้ง่าย เพราะเหนือมูลดินหลุมศพ มีหนามพุทราวางเกลี่ยไว้ตลอดหลุม หนามเหล่านี้มีไว้มิใช่ป้องกันสุนัขหรือสัตว์อื่นมาคุ้ยหลุมศพ แต่เป็นการกระทำของสัปเหร่อที่มีอาคม วางหนามพุทราสะกดเพื่อไม่ให้วิญญาณผีตายทั้งกลมออกมาอาละวาด หมอผีจะสั่งรื้อเอาหนามพุทราออกมาให้หมด ระหว่างที่รื้อหนามออก จะต้องบริกรรมคาถาถอนหรือคลายมนต์สะกดไปด้วย เมื่อหนามพุทราถูกกวาดออกไปหมดจนเกลี้ยง หมอผีจะต้องหาหินสะกด3ก้อน ซึ่งวางเรียงไว้ด้านศีรษะผีตายทั้งกลม ถ้าได้หิน3ก้อนแล้ว หมอผีจะต้องใช้อาคมตรวจดูว่าหินก้อนใดที่สัปเหร่อลงอาคมสะกดไว้ จากนั้นก็ถอนคาถาสะกดออก การป้องกันไม่ให้วิญญาณผีตายทั้งกลมอาละวาด เป็นวิชาคุณไสยแขนงหนึ่งที่สัปเหร่อจะต้องเรียนรู้คาถาสะกดหรือตรึงวิญญาณให้อยู่ในแต่หลุมศพ หลังจากถอนมนต์สะกดออกจากหินไปได้แล้ว หมอผีจะใช้มีดหมอปักดินแล้วงัดขึ้นมารอบๆหลุมศพทั้ง8ทิศ เป็นการเบิกธรณี ก่อนที่จะให้ผู้ติดตาม ขุดเอาดินปากหลุมออกจนถึงฝาโลง เมื่องัดฝาโลงให้ตะปูถอนเขยื่อนขึ้นมาจนหมดทุกตัว ก็ยังไม่เปิดฝาโลงออก หมอผีจะใช้ให้ผู้ติดตามถอยอยู่ห่างๆ เพราะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ผู้เปิดฝาโลงก็คือหมอผี ทันทีที่ฝาโลงถูกเปิดออก กลิ่นเน่าเหม็นของซากอสุภะซึ่งกำลังขึ้นอืด เพราะไม่ได้ฉีดยารักษาศพจะกระจายตลบอบอวนไปทั่วอาณาบริเวณ และในเสี้ยวเวลาที่ฝาโลงถูกคลิกเปิด ถือว่าเป็นห้วงเวลาอันตรายสำหรับหมอผี เพราะผีตายทั้งกลมที่วิญญาณเฮี้ยนจริงๆจะแผลงฤทธิ์ในจังหวะนี้ เนื่องจากมนต์สะกดที่ถูกถอนออกจนหมด ถ้าหมอผีไม่ได้เคี่ยวกำกับวิญญาณร้ายมาอย่างโชกโชน มีหวังพิธีแตกเอาง่ายๆ แต่หมอผีที่มีสมาธิแก่กล้า ก็จะบริกรรมคาถาไปเรื่อยๆ จนกำราบวิญญาณร้ายให้อ่อนกำลังลง จนกว่าร่างที่ยืดยาวจะหดตัวต่ำลงมา กระทั่งมานั่งประจันหน้ากัน คราวนี้หมอผีจะทำการตัดด้ายตราสังที่มัดมือออก แล้วบอกกล่าวให้ผีรับรู้ว่าจะมาขอเอาน้ำมันพราย จะให้ได้หรือไม่ ถ้าให้จะให้ตรงไหน ถ้าผียินยอม ผีก็จะบอกไปว่าบริเวณใดที่ให้ใช้รนไฟได้ เทียนที่ใช้รนเอาน้ำมันพรายต้องทำจากขี้ผึ้งแท้ ยาวเท่า1 ศอกของหมอผี ไส้เทียนใช้ได้ 80 เส้นมาฟั่น และระหว่างฟั่นก็ต้องบริกรรมคาถาสะกดวิญญาณไปด้วย และจะต้องบริกรรมไม่ให้ขาดตอนจนกว่าการทำเทียนจะสิ้นสุดลง เมื่อใช้เทียนรนจนน้ำเหลืองหรือน้ำมันละลายหยด ให้ใช้ชามโคมหรือถ้วยกระเบื้องไปรองรับ ซึ่งจะได้น้ำมันจากศพอย่างมากไม่เกิน 10 หยด เมื่อได้น้ำมันมาแล้ว ก็เทรวมกับน้ำมัน ซึ่งเตรียมใส่ขวดปากกว้าง น้ำมันที่เตรียมมานี้ไม่ใช่น้ำมันธรรมดา เป็นน้ำมันที่ได้มาจากการผสมผสานระหว่างน้ำมันมะพร้าว ซึ่งเคี่ยวจากมะพร้าวล้างหน้าศพ7 ศพ และขี้ผึ้งปิดปากผีอีก7 ศพ มะพร้าวล้างหน้าศพก็คือมะพร้าวที่สัปเหร่อผ่าเอาน้ำล้างหน้าศพมาก่อนเผา หลังจากผ่ามะพร้าวแล้ว จะต้องไม่ให้มะพร้าวถูกพื้นดินที่เก็บไว้ในที่สูง และขูดเอาเนื้อมะพร้าวทั้ง7 ลูกไปเคี่ยวต่อจนเป็นน้ำมัน แล้วเอาขี้ผึ้งที่ใช้ ปาก จมูก ตา หู ศพ 7 ศพ นำไปเคี่ยวรวมกับน้ำมันมะพร้าวจนเข้ากันดีแล้วจึงเทใส่ขวดรวมกันไว้ หลังจากรนเอาน้ำมันพรายเสร็จแล้ว ก็ให้มัดตราสังไว้ที่ข้อมือของศพไว้ดังเดิม การได้น้ำมันพรายจากผีตายทั้งกลมขั้นแรกมาแล้ว ยังใช้ไม่ได้ในทันที จะต้องนำมาทำพิธีหุงต่อไปอีก จึงจะใช้ได้ การหุงหรือเคี่ยวน้ำมันพรายในขั้นต่อไป ให้เอาถ่านเผาผีหรือหัวกองฟอนมาอีก7 แห่ง ส่วนไม้พายที่ใช้คนต้องใช้กิ่งพุทราตายพรายชี้ไปทางทิศตะวันออกมา เหลาทำเป็นไม้พายเท่านั้น ระหว่างที่เคี่ยว หมอผีต้องบริกรรมคาถากำกับตลอดเวลา เมื่อหุงหรือเคี่ยวน้ำมันพรายได้ดีแล้ว ต้องเอาไปเสกต่อในโบสถ์อีก ตำแหน่งที่วางขวดใส่น้ำมันพรายบนโบสถ์จะต้องดูว่าสายตาของพระประธานซึ่งทอดพระเนตรลงมาตกกระทบพื้นณที่ใด ให้เอาขวดน้ำมันพรายวางตรงนั้น แล้วบริกรรมเสกคาถาลงไป โดยเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงเวลาแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในโบสถ์ได้ระดับกับพระเนตรของพระประธาน แล้วจึงหยุดบริกรรมคาถา ให้กระทำแบบนี้ในโบสถ์ทั้งหมด7 โบสถ์จึงถือว่าสิ้นสุดพิธีกรรม น้ำมันพรายจึงถือว่าใช้งานได้แล้ว การมีน้ำมันพรายไว้ครอบครอง จะวางเฉยๆไว้ก็ไม่ได้ ทุกๆวันจะต้องนำอาหารคาวหวานมาเซ่นเป็นประจำ เพราะของสิ่งนี้มีวิญญาณของผีตาทั้งกลมสิงอยู่ด้วย น้ำมันพราย คนธรรมดาคุมไม่เป็น ไม่มีคาถากำกับ ใช้แล้วอันตราย ทั้งคนใช้ ทั้งคนโดนของ ใครโดนของสติจะวิปลาส รักษาไม่หาย แต่หากนำมาหุงใหม่กับสีผึ้งผสมว่าน อาถรรพ์จะทำให้เชื้ออ่อนลง โดยเกจิผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า คุมวิญญาณพรายได้ถาวร จะส่งผลดีช่วยเหลือเราได้ ใช้ในทางที่ถูกต้อง ไม่ผิดศีล ไม่ผิดเมียใคร ได้ผลแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา จะส่งผลบุญให้เขาได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมได้เร็วขึ้น หากใช้ในทางที่ผิด อาจเกิดผลเสียในภายหลัง เพราะของแบบนี้ครูบาอาจารย์ท่านสาปแช่งไว้ เรื่องราวที่เล่าเรื่องผ่านตำนานได้นำมาเสนอ มิได้ต้องการให้ท่านผู้ฟังนำไปกระทำตาม เพียงต้องการสื่อให้ท่านผู้ฟัง ได้รู้ถึงวิธีการทำ ข้อเสีย สิ่งที่จะตามมา เพราะของเหล่านี้คงไม่คุ้มกับการที่ต้องเสียสติ หรืออาจถึงแก่ชีวิตเมื่อไปลอง
เล่าเรื่องผ่านตำนาน